สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน ซึ่งกำลังชมไทยทีวีสีช่อง 3 อยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมที่อยู่ในบริเวณสนามมวยเวทีสยามอ้อมน้อย ผมขอกราบเรียนให้ทราบนะครับ ทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและในเวทีแห่งนี้ บริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด จะได้ผลิตรายการศึกจ้าวมวยไทย ให้ท่านได้ชมณสนามมวยแห่งนี้ ทุกวันเสาร์นะครับโดยถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ในช่วงระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยเราจะเริ่มสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำพิธีกรและโฆษกที่จะร่วมบรรยายในศึกจ้าวมวยไทยที่ท่านจะพบกับบุคคลเหล่านี้ได้ทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์ครับท่านแรกคือคุณอดุลเดชสุจริตกุลครับ ท่านต่อไปคุณสิรินทานิยากรครับ ท่านต่อไปคือคุณเดชาเหมกระศรีหรือหมึกท่าเตียงครับ และท่านสุดท้ายคือคุณองค์อาจใจทัดกุลครับ และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ได้มีพิธีเปิดเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกครั้งหนึ่งโดยท่านพลเอกวิมลวงศ์วานิชผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งในตอนนี้เราจะขอนำภาพเมื่อสักครู่นี้ให้ท่านได้ชมอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอเวลาแค่เพียงประมาณสัก1 นาทีครับขอเชิญครับ
นี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้บัญชาการทหารบก ประธานในพิธี ได้โปรดกรุณาเปิดเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เพื่อเป็นเกียรติ สิริมงคล แด่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยต่อไป กระผมขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านผู้ชมครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับแล้วก็ศึกจ้าวมวยไทยนั้น ท่านผู้ชมทางบ้าน ท่านผู้ชมที่ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้คงจะทราบกันดีนะครับว่า หัวใจสำคัญประการหนึ่ง ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกวิมลวงศ์วานิชได้ให้ข้อคิดไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการจัดรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีแห่งนี้จะมีความเจริญก้าวหน้าได้นั้น หัวใจสำคัญประการหนึ่งที่จะพลาดแล้วก็มองข้ามไม่ได้ก็คือ คณะกรรมการผู้ตัดสิน เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดได้รับเกียรติ จากท่านพลตำรวจตรีวิรวัฒน์ หิรัญเลขาเป็นประธานเทคนิคพร้อมทั้งทีมงานครับก็คงจะสร้างความเชื่อมั่นในการตัดสินให้กับท่านผู้ชมทางบ้านและในเวทีแห่งนี้ได้นะครับนี่แหละครับ แล้วก็ในวันนี้ ทางบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดได้รับเกียรติจากท่านพลเอกวิมลวงศ์วานิชผู้บัญชาการทหารบกได้ให้เกียรติมานั่งชมในการเปิดมวยคู่แรกในขณะนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มวยคู่แรกจะเป็นใครชกกับใครนั้นขอเชิญพบคุณองอาจใจทัดกุลบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับก็นับเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งสำหรับวงการมวยไทยเรานะครับที่ท่านผู้ชมจะได้ชมการถ่ายทอดสดทางเวทีครับและไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท จะการถ่ายทอด ทุกวันเสาร์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเวลาประมาณ 12 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกา ซึ่งจะเต็มไปด้วยคู่มวยที่ชนิดที่เรียกว่าต่อยกันชนิดดุเดือดเลือดพล่านทีเดียวครับและสำหรับคู่มวยนัดปฐมฤกษ์ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับเรานำเอานักมวยยอดนิยมทางจอแก้วครับซึ่งเมื่อเอ่ยชื่อกันแล้วทุกคนจะต้องรู้จักกันดีครับวันนี้น้ำหนัก 110 ปอนด์ ฝ่ายแดงนั้นก็คือสมเด็จสิทธิ์อครับ